ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเรานะครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ ระบบน้ำนะครับสวนทุเรียนนะครับสำหรับ ประมาณ 250 กว่าต้นนะครับ ประมาณ 10 กว่าไร่นะ อันนี้จะเป็นที่ โชคชัยนะครับ อยู่ที่นครราชสีมานี่เองนะครับ ใกล้ๆนะ ก็ระบบที่นี่นะครับจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เพียวๆนะครับ 100%ตอนนี้เราก็กำลังทดสอบระบบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าระบบที่นี่มีอะไรบ้างนะ ก็เริ่มตั้งแต่ต้นนะครับ ตัวนี้เราจะใช้แพนะครับ แพลอยน้ำบ่อนี้เป็นบ่อผ้าใบนะครับ ปู PE นะครับ ลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ ท่อ เราจะใช้ท่อ HDPE ส่งน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้ที่เห็นน้ำออกมาเนี่ยจะเป็นน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งหมายถึงว่าน้ำล้างพวกเศษฝุ่นตะกอนนะครับ ปั๊มที่เราจะใช้ข้างบนเป็นปั๊มขนาด 5 แรงนะครับ เป็นปั๊ม T-phase นะ ท่อดูดจะใช้เป็นขนาด 4 นิ้ว อยากเข้าไปดูจังเลยนะครับ ก็แล้วก็จะมีทุ่นนะครับลอยมานะครับ เอาไว้ตัว ลอยท่อนะ ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับของเรา เราจะใช้เป็นแผงขนาด 550 วัตต์นะครับจำนวน 12 แผง แต่ว่าวิธีการต่อของเรานะครับ เราจะใช้การต่อแบบอนุกรม 6 แผงนะครับ 2 ชุดเนี่ย แล้วก็เอามาขนานกันนะครับ แผงตัวนี้จะเป็นแบบแผงใส แผงใสนะครับ แผ่นใสเห็นด้านล่างนะ เดี๋ยวเราพาดูสเปคนะครับ สเปคตัวเนี้ยนะ ก็คือ550 วัตต์นะครับ สามารถ โวลต์นะครับ โวลต์สูงสุดนะครับ โวลต์ใช้งานอยู่ที่ 40.99 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแส 13 แอมป์นะ แต่เราต่ออนุกรม 6 แผงนะครับ 2 ชุด แล้วก็มาขนานกัน ตัวตู้อินเวอร์เตอร์ ควบคุมผ่านตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ เราจะมีทั้งหมด 2 ตู้นะครับ ตู้แรก จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะ แล้วก็ตู้นี้จะเป็นตู้โซนนะครับ อันนี้อินเวอร์เตอร์กำลังทำงานนะครับ ทำงานเต็มอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะ 50 เฮิรตซ์นะครับ เราสามารถกด shift ดูได้นะครับ 260 โวลต์นะ แล้วก็กระแสอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ นี่ 50 เฮิรตซ์เต็มนะครับ แดดกำลังดีนะครับ แดดกำลังดี ตัวตู้ อินเวอร์เตอร์เนี่ยจะทำงานร่วมกับตู้โซนนะครับ ตอนนี้เรา manual ที่ตู้โซนนะครับ หรือว่า เปิดสั่งงาน ตาม timer ได้นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ pure ๆนะ ไม่มีไฟบ้านมาเกี่ยวข้องเลย ระบบ control นะครับ เราใช้แบตเตอรี่ ในการเลี้ยงวาล์วนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ ต่ออนุกรมกันให้เป็น 24 โวลต์ เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงมอเตอร์วาล์ว ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์วาล์วไฟฟ้าแบบ butterfly valve นะครับ จะเปิดค่อนข้างเต็มหน้านะครับ นี่เป็นระบบโซน 4 โซนนะครับ ขนาด 3 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้ที่เห็นกำลังทำงานอยู่จะเป็นชุด ระบบกรองนะครับ เป็นกรอง disc นะฮะ กำลัง flushing นะครับ ล้างกรองนะครับ เป็นการ backwash นะก็คือล้างกลับออกมานะครับ ฉีดน้ำจากด้านในนะครับ ออกมาด้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูการทำงานนะครับ ถ้าในปกติเวลาที่เรากรองน้ำอยู่เนี่ย ตัว นี้นะครับ ตัวกรองเนี่ยเขาจะกรองจากด้านข้างนะครับ แล้วก็น้ำสะอาดจะอยู่ออกมาจากด้านในก็คือท่อตรงนี้เอง นะครับ ทีนี้เวลาเราล้างกรองเนี่ยมันจะล้างได้ยังไงนะ เดี๋ยวเราลองเปิดล้างดู ตัว แผ่นเนี้ยครับจะค่อยๆยกขึ้นนะครับ แผ่นตรงเนี้ย หัวตรงเนี้ยจะค่อยๆยกขึ้นทีละนิด จนมันคลายนะครับ แล้วก็จะฉีดน้ำจากด้านในนะ ครับ เขาก็ค่อยๆยกขึ้น ฉีดน้ำจากด้านในนะ ก็จะฉีดพวกสิ่งสกปรกออกมานะครับ ออกมาด้านข้าง เอามาทิ้งที่เดนน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้สีดำเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าตัวแรกจะเป็นกระบอกใสแค่นั้นเองนะครับ นี่เป็นระบบกรอง ก็ตัวนี้ทำงานอยู่ที่ 2.2 บาร์นะครับ ล้างกรองด้วยนะ ตอนนี้ล้างกรองด้วยนะครับ มีเกจวัดแรงดันบอกนะครับ เกจวัดแรงดันฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกนะ ตรงนู้น ตัวเนี้ย เราจะสามารถเปรียบเทียบแรงดันกันได้นะครับ ระหว่างขาเข้ากับขาออกต้องมีแรงดันที่ diff กันไม่เกินสัก 0.5 บาร์นะครับ diff กันหมายถึงว่าฝั่งขาเข้านะครับ ต้องไม่ กับขาออกเนี่ย แรงดันฝั่งขาออกกับขาเข้าต้องอยู่ประมาณกันอย่างเช่น ตัวนี้ 2.2 บาร์นะครับ ฝั่งขาเข้า ฝั่งขาออกต้องตกนิดเดียวนะครับ ต้องไม่เกินสัก 0.2 เงี้ยกำลังโอเคนะครับ ตัวนี้ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 2.2 เท่าๆกันนะครับ ก็คือแรงดัน ไม่มีการลดนะ แต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วตัวนี้พุ่งขึ้นสูงนะครับ เป็น 2.2 แต่ตรงนั้นน่ะลงมาสัก 1.5 บาร์หรือต่ำกว่า 2 บาร์เงี้ยแสดงว่ากรองตันนะครับ แล้วก็สามารถ เปิดล้างไส้กรองได้นะครับ วิธีการล้างไส้กรองก็คือเราจะต้องล้างทีละกระบอกนะครับ มีทั้งหมด 3 กระบอกนะ วิธีการล้าง อันนี้เราจะเปิดใช้ปกตินะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้ นี่คือการใช้งานปกตินะครับ แต่เวลาที่เราจะล้างเนี่ย เราจะต้องปิดนะครับ ปิดทางน้ำเข้าก่อน นี่คือทางน้ำเข้านะครับ นี่ทางน้ำเข้า อันนี้ตัวเดนน้ำทิ้งนะครับ เราจะต้องปิดทางน้ำเข้าก่อน ปิดเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็เปิดเดนน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวลองเปิด เปิดตัวนี้ก็จะล้างนะครับ ใช้ระยะเวลาในการล้างนะครับ อยู่ประมาณ 30 วิก็ได้แล้วนะครับ สะอาดละ 30 วินะครับ เราเน้นล้างบ่อยๆเอานะ เพราะว่ามันล้างค่อนข้างง่าย เราไม่ต้องถอดตัวกระบอกออกมาล้างนะครับ เน้นล้างเอาบ่อยๆนะครับ เราจะได้ ไม่ใช้เวลาเยอะในการล้าง แต่ถ้ามันปล่อยไว้นานๆนะครับ มันสะสมเนี่ยตัว แผ่นดิสนะครับ ก็ จะแน่นนะครับ จะเป็นคราบแน่น จะล้างไม่ค่อยออกนะ วิธีการนะครับก็คือ นี้เดี๋ยวลองล้างอีกกัน ครับ ปิดก่อนนะครับ แล้วก็เปิด เดนน้ำทิ้งนะ ตัวนี้ข้างในก็จะล้างนะครับ แต่จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามีเสียงล้างนั่นเองนะครับ ถ้าล้างเสร็จแล้วนะครับ วิธีการปิดนะครับ แบบเดียวกัน ก็คือต้องปิดเดนน้ำทิ้งก่อนนะครับ ปิดก่อน แล้วก็เปิดทางน้ำเข้าปกตินะครับ นี่ ได้แล้ว นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดน้ำเทสดูนะครับ ตัวนี้เป็น master valve อันนี้เปิดจริงๆเปิดสุดได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะเปิดแค่นิดเดียวก็พอ เพราะว่า ตรงนี้ยังไม่ได้เดินท่อ เพราะว่ามัน ทลายดินลงนะครับ ตรงนี้มันเดี๋ยวจะพังเอา นี่เราก็เปิดไปนิดเดียว อันนี้เปิด test แล้วนะครับ โซนหนึ่ง อันนี้โซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่งก็จะเปิดนะ เปิดสุด เดี๋ยวที่นี่จะมีการเดินลงแปลงนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้เดินลงแปลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค ลองเปิดโซน2ให้ดูหน่อยครับ เปิดโซน2ปิดโซน1นะ ตัวนี้ นี่ก็เปิดตามนะครับ ตามเวลานะครับ ก็ตัวนี้เราจะใช้เป็น timer นะครับ ในการควบคุมเวลา ตัวในชุดของเราเนี่ยจะมีทั้ง timer และสั่งงานผ่านมือถือนะครับ สามารถเลือกได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น timer นะครับ มาทำงานที่นี่ค่อนข้างปวดหัวนะครับ โดนไปหลายทีนะครับ ต่ำนะครับ ต้องมีสัมมาคารวะเนาะ ต้องก้มหัวตลอด <laughs> ไม่งั้นชนนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น คลิปนะครับ แนะนำระบบนะครับ ระบบน้ำสวนทุเรียน 200 ต้นนะครับ 200 กว่าต้น 10 กว่าไร่นะ ประมาณนี้สามารถใช้ชุดนี้ได้เลยนะครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าก็สามารถใช้งานได้นะ อันนี้ก็ 12 แผงนะครับ การทำงานก็ค่อนข้างเต็มที่นะครับ ประสิทธิภาพของปั๊มน้ำ 100% เลยนะครับ โอเคครับผม